โค้ชขิงเล่นซะหอบโมกดจุดโทษหงเบียดวิว หนึ่งศูนย์ ห้าประเด็นสตีวี่จีกลับมาเยือนแอนฟิลด์ห้าประเด็นหงเฮวิวสตีเวนเจอราร์ดนะครับกลับมาเยือนแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกภายใต้บทบาทผู้จัดการทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่อาร์เซนอลวิลล่าบุกมาต่อกรกับลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมแม้อดีตกัปตันทีมหงแดงจะมีผลงานการกุมเหงียนทีมสิงห์ผงาดที่น่าประทับใจแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ปล่อยให้ตำนานคนดังกลับมาสร้างความเจ็บช้ำให้กับสาวกเด็กครับสุดท้ายแล้วเป็นโมเมดซาลาห์เจ้าเก่านะครับที่สามารถสมบูรณ์ฮีโร่ให้กับลิเวอร์พูลได้อีกตามเคยโดยหลังจากถูกไทรอนมิงทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเจ้าตัวลุกขึ้นมาสังหารประตูชัยให้กับทีมได้สำเร็จนะครับและนี่คือห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมที่สมควรถูกพูดถึงในเกมเกมนี้นะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งเอมิลิโน มาร์ติเนสโชว์หนึบอย่างเต็มที่ ถ้าไม่ได้นายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาช่วยเอาไว้นะครับบางทีเจอราร์ดอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่เลวร้ายมากกว่านี้ก็เป็นได้ ดังนั้นจะเห็นว่ามือกาวทีมสิงห์ผงาดได้โชว์ซูเปอร์เซฟครั้งแล้วครั้งเล่าช่วยให้ทีมเยือนรักษาสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ได้สำเร็จในครึ่งแรก แม้ปีนี้อดีตผู้รักษาประตูทีมอาร์เซนอลอาจไม่ได้มีฟอร์มสุดมหัศจรรย์เหมือนซีซั่นก่อนแต่อย่างน้อยโกในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเอาไว้โดยที่ไม่ปล่อยให้ทีมเสียประตูง่ายๆ จะน่าเสียดายอยู่นิดๆนะครับถ้าหากไม่เสียลูกจุดโทษพี่เจิดก็อาจจะพาวิลล่าเก็บหนึ่งแต้มกลับย่านมิดแลนด์ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ ประเด็นที่สองเจอราร์ดยังคงเชื่อมั่นในทีมพลังหนุ่ม แม้จะเข้ามาคุมทีมได้มานานแต่เจอราร์ดเน้นให้ความสำคัญกับนักเตะหนุ่มอย่างเห็นได้ชัดอันที่จริงการบุกมาดวลกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสักนิดแต่กุนซือหนุ่มก็ไม่คิดเปลี่ยนปรัชญาของตัวเองแต่อย่างใด ยังเห็นได้ชัดก็คือพี่เจิดส่งจาคอบแรมซี่กองกลางคลื่นลูกใหม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกนัดและใส่ชื่อคาเนียสซุกวูอูเมกาเป็นตัวสำรองหลังจากที่เขามีส่วนร่วมกับทีมในนัดที่สองที่ผ่านมานะครับ จากจุดยืนดังกล่าวสตีวีเจน่าจะโน้มน้าวให้ซุกวูเอเมกากองกลางในวัย สิบแปด ปีซึ่งตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรพร้อมอยู่รับใช้ในถิ่นวิลล่าพาร์คต่อไปอีกยาวๆเนื่องจากเจ้านายพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่พร้อมกันนี้แรมซี่ก็เป็นคนที่ได้รับประสบการณ์อย่างยิ่งยวดในการดวลกับทีมชั้นยอดอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ ประเด็นที่สามวิลล่าสร้างความอึดอัดให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ได้รับงานคุมทีมวิลล่าเจอราร์ดมีสถิติพาทีมกำชัยชนะสามจากสี่นัดโดยแพ้คารังให้กับแมนซิตี้ก่อนพาทีมกลับมาเยือนถิ่นเก่าแต่ก็เป็นเช่นเดียวกับนัดที่ปะทะกับแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ทีมสิงห์ผงาดของเดอะเจิดไม่เพียงพล้ำให้กับทีมที่เหนือกว่าทำประตูได้ง่ายๆแม้สุดท้ายแล้วจะแบ่งแต้มไม่สำเร็จก็ตามโดยจากสกอร์ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นการเสียจุดโทษกับลิเวอร์พูลด้วยต้องบอกว่าเจอราร์ดสอบผ่านในฐานะผู้จัดการทีมเจเนเรชั่นใหม่นะครับ อย่างอาร์เซนอลที่ว่าแน่ๆนะครับยังบุกมาแพ้ลิเวอร์พูลเละเทะถึง สี่ศูนย์ เมื่อเดือนก่อน จึงต้องถือว่าเจอราร์ดวางแผนมาได้ดี และมีผลงานที่ไม่เลวเลยในเกมที่ยากแบบนี้ กระทั่งไทรอนมิงไปพลาดท่าทำฟาวล์ใส่โมเมดซาลาในกรอบเขตโทษ เกมนี้จึงถูกตัดสินจากประตูของดาวยิงทีมชาติอียิปต์ขณะเดียวกันวิลล่ายังบุกสู้ได้อย่างน่าดูชมอีกด้วย หลังจากตกเป็นรอง และมันก็ทำให้เจอราร์ดสามารถเชิดอกเดินออกจากแอนฟิลด์ได้อย่างสง่าผ่าเผย เนื่องจากเขาคุมทีมแพ้อดีตสโมสร ซึ่งกระทุ้งประตูในศึกพรีเมียร์ลีกถึงขณะนี้ได้มากกว่าทุกทีมแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่สี่ เอมิเลียโน บูเอนเดียยังตอบแทนวิลล่าไม่ได้ ตั้งแต่ที่ย้ายมาจากนอริชซิตี้โดยค่าตัวที่เป็นสถิติสโมสรถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่พ่อขาแข้งเลือดฟ้าขาวอาร์เจนตินายังตอบแทนทีมสิงห์ผงาดไม่ได้สมน้ำสมเนื้อเลย และจากที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ สิบสาม นัด บูเอนเดียยิงประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นกับอีกสองแอสซิสต์แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีนะครับเป็นที่ซุบซิบกันว่าแม้เขาจะสร้างผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง แต่เจอราร์ดน่าจะเสี่ยงส่งเขาลงไปปั้นเกมแทนที่จะใช้งานเป็นแค่ตัวสำรองในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่านับตั้งแต่ที่บูเอนเดียได้ลงบู๊แทนแอชลีย์ยังกองหน้าอย่างโอลิวัสกินก็เล่นได้อย่างมีชีวิตชีวาและมีพิษสงมากขึ้น เมื่อได้เพลย์เมเกอร์ลาตินผ่านบอลอันตรายให้เขาสร้างสรรค์ปัญหาให้กับทีมเจ้าบ้านได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ ประเด็นที่ห้า เจอราร์ดเลือกที่จะไม่เสี่ยง แม้ลิเวอร์พูลครับจะเป็นทีมที่ยิงประตูคู่แข่งได้อย่างถล่มทลาย แต่บางเกมพวกเขาก็ก่อความละหลวมในแนวรับให้เห็นเช่นเดียวกัน อาจไม่ใช่เกมที่โม่แข่งกับทีมระดับท็อป ซึ่งขุนพลของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนมีแรงจูงใจ และมักสร้างผลงานได้อย่างน่ายำเกรง แต่เป็นเกมที่ทีมรอมบอลที่หงแดงมักสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆอยู่เนืองๆ ไม่ว่าจะเป็นนัดเสมอกับไบรตัน สองสอง ในบ้าน และออกไปแพ้เวสต์แฮมแบบน่าช็อก สามสอง ซึ่งชี้เห็นว่าเรดเบนชินมีรูรั่วให้โจมตีเช่นเดียวกัน ในยามที่พวกเขาถูกมองว่ามีภาษีที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายขุม แต่เมื่อบุกมาต่อกรกับลิเวอร์พูลโดยไม่คิดเสี่ยงอย่างที่ควรจะเป็น วิลล่าจึงแทบไม่มีโอกาสค้ำเป้าจากสถิติที่ฟ้องว่าทีมของเจอราร์ดได้สับไกลทั้งหมดแค่สี่ครั้ง แต่ไม่เข้ากรอบเลย และแม้อลิซงเบเกอร์จะมีจังหวะออกลูกเหวอแต่วิลล่าก็ฉวยโอกาสไม่สำเร็จ มันจึงเป็นอย่างที่สตีวีจีเอ่ยหลังจบเกมไม่มีผิด ว่าเขาน่าจะกล้าเสี่ยงมากกว่านี้หลังเสียประตู แต่เกรงว่าจะโดนทีมอันตรายอย่างลิเวอร์พูลพังประตูเพิ่ม สุดท้ายแล้ววิลล่าจึงปราชัยไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ประเด็นที่หก บรรยากาศฮีโร่คืนถิ่นเก่า ให้หลังจากการบอกลาทีมของสตีเวนเจอราร์ดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ตำนานแข้งหงแดงรายนี้ก็กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมของอาร์เซนวิลล่าท่ามกลางการต้อนรับของเดอะคัพที่ลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับเขาอย่างอบอุ่น นับเป็นภาพที่แฟนบอลที่ได้เห็นเขาวาดลวดลายในฐานะนักเตะชื่นใจเมื่อได้เห็นการเติบโตไปอีกขั้นของสตีวีเจ ประเด็นที่เจ็ด ซาลาห์ยังร้อนแรงต่อเนื่อง สตาร์ติเจตอียิปต์นะครับยังคงสร้างอันตรายให้กับเรดแมนชินต่อเนื่องให้กับกองหลังของทีมเยือนพะวงเขาทั้งยามมีบอลอยู่ในครอบครองและการเคลื่อนที่ยามไม่มีบอล เจ้าตัวนะครับเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมในครึ่งเวลาหลังก่อนที่จะเป็นคนซัดลูกจุดโทษด้วยตัวเองจบสกอร์อย่างเด็ดขาดกลายเป็นประตูชัยให้กับหงส์แดงนับเป็นประตูที่ยี่สิบเอ็ดของซาลาห์หลังจากการลงเล่นยี่สิบสองเกมให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ ประเด็นที่แปดทีมหัวตารางไล่บี้กันดุเดือด จากการที่ทั้งสามทีมในหัวตารางพาเลทกันเก็บชัยชนะสำเร็จเลยครับทั้งหมดเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ และเชลซีชนะลีดส์ยูไนเต็ด สามสอง ทำให้อันดับบนตารางคะแนนยังคงเดิม อันดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สองลิเวอร์พูลอันดับที่สามเชลซีโดยแต้มนะครับมีห่างกันเพียงแค่ทีมละหนึ่งคะแนนเท่านั้นหลังผ่านพ้นมาสิบหกเกมแล้ว นี่คือปาดประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอจริงๆนะฮะและแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรในเกมเกมนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ